ส้มเคยคิดว่าคอนโดก็โอเคนะ แต่พอทำงานที่บ้านมีครอบครัวใหญ่ขึ้นมันไม่พอจริงๆ ตอนนี้ปริญสิริเขามีแคมเปญดีลเดือดลดสูงสุด สามแสน พิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น ซิตี้เซนส์วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า by ปริญสิริ หลังที่ส้มดูอยู่คือแบบซัมเมอร์ รองรับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตร คือฟังก์ชันครบมากเทียบชั้นบ้านเดี่ยวเลยค่ะ แต่ราคาน่ารักอย่างกับคอนโด บ้านดีไซน์แบบโมเดิร์นโปร่งโล่ง อยู่แล้วไม่อึดอัดเลย ฝ้าสูง สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตร และที่ชอบสุดคือมีพื้นที่ทำงานจริงจังขนาดใหญ่แบบนี้ ชั้นบนรองรับถึง สาม ห้องนอน เหมาะมากกับคนที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือมีลูกเล็กก็เอาอยู่ และยังมีห้องน้ำแยกฟังก์ชัน รองรับการใช้งานในช่วงเวลาเร่งรีบอีกด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่เขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้าน บริเวณที่จอดรถและส่วนซักล้าง ป้องกันการทรุดตัว รองรับการต่อเติมเผื่อวางแผนทำครัวไทยหรือขยายพื้นที่ในอนาคตก็ทำได้สบายๆค่ะแถมโครงการนี้มีแค่ หกสิบหก ยูนิตเองค่ะ เลยได้ความสงบและความเป็นส่วนตัวแบบที่หลายคนตามหา ทำเลก็ดีดีใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เข้าเมืองง่าย ออกต่างจังหวัดก็สะดวก หรือถ้าใครใช้รถไฟฟ้าที่นี่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจโครงการให้รีบมาเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น ลงทะเบียนคลิกเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม